น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุยสันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุยสันติสันติ ไล่ก็ให้อกเอาบุญแก้มจนพ้นก็ยอมให้สุนหลายปี มือบุญก็ให้สุนเคียงขึ้นฟังลำสิ่งเฮ็ดยังไงแน่ลืมละติ บ้านอายเอิ้นแค่คุยว่าตี ที่ผ่านมาเป็นแค่คุยว่าตี เอาอีหลีสมัยจังอาย ว่าคบ นะ เร็วๆนี้นะคะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะก็เร็วๆนี้ภายในเดือนกุมภาพันธ์แหละพี่น้องค่ะฝากคุณแม่พี่น้องรอติดตามเพลงใหม่ของน้องแอมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกล้อง
มาพร้อมกับเสียง
ค่ะ
มืบๆคือเก่ามื้อนี้
โอ้ยเนาะจะเป็นคักหลายพี่น้อง
เสียงเซ็กซี่ดีขนาดเลย
มาซอยเว้าก็เสียงก็บ่มีสาวน้ำยืนก็เป็นเคยเป็นไข้แต่ว่าเป็นไข้ก็มื้อสองมื้ออันนี้เป็นอยู่ตลอดพี่น้องจะเป็นคักหลายดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเด้อค่ะ
เป็นไข้หวัด
ผู้ใดก็ได้
เรื้อรังบ่
น่าสิประมาณนั้นนะคะ จากแล้วเราก็ไปหาหมออยู่เราก็บ่เซานะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ คลิปนี้ทักทายกันเฮาสิมาคุยกันเรื่องหยัง
มื้อนี้
ค่ะ
สิมา เว้าเรื่องราว เพลงใหม่ของน้องแอ้มชลธิชา ก็
พอดี
อืม
อืม พอดีไปเห็นคลิป ไปเห็นคลิปเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่วัดบางปิ้ง วัดบางปิ้ง แล้วเพิ่นก็มีอยู่ อ่า ต้องขอบคุณอิหยังเกาะ น้องสิงห์สองฝั่งเนาะ
แม่น
เพิ่นเอาคลิปสั้นคลิปเรียวอ่า
แม่น
มาลง เป็นน้องแอมฮ้องเพลงใหม่ ฮ้องเพลงใหม่
เพลงใหม่ที่จะได้ฟังเร็วๆนี้
ค่ะ เพิ่นบอกว่า
จากน้องแอ้มชลธิชา
เดือนกุมภาพันธ์นี้แหละ เดือนกุมภาพันธ์นี้แหละว่าซั่น ก็เลยว่าแม่นบ่ว่าซั่น เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจั่งซี้
เออ
เอาจั่งซี้ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องฟังนำกันก่อนค่ะ
อืม
น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุยสันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุยสันติสันติ ไล่ก็ให้อกเอาบุญแก้มจนพ้นก็ยอมให้สุนหลายปี มือบุญก็ให้สุนเคียงขึ้นฟังลำสิ่งเฮ็ดยังไงแน่ลืมละติ บ้านอายเอิ้นแค่คุยว่าตี ที่ผ่านมาเป็นแค่คุยว่าตี เอาอีหลีสมัยจังอาย ว่าคบ นะ เร็วๆนี้นะคะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะก็เร็วๆนี้ภายในเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องคะฝากพ่อแม่พี่น้องรอติดตามเพลงใหม่ของน้องแอมด้วยนะคะ
เป็นจั่งใดคะพี่น้องคะ หลังจากได้ฟังแล้ว ฟังแล้วเป็นจั่งใดแหน่
เป็นตาฮักตั่วล่ะ เป็นเพลงเร็ว
เป็นเพลงจังหวะตาฮักตาฮักแหน่
อืม แม่น แม่น
อ่า
ก็เพิ่นก็เอามา เอามา ถือว่ามา มาเปิดหัวให้ฟัง
ค่ะ
หน่อยหนึ่งเนาะ
เกรินๆให้ฟังแล้วก็บอกว่ากุมภาพันธ์นี้
อืม
กุมภาพันธ์นี้ คือชื่อเพลงก็บ่ทันรู้ หรือว่ามีผู้ใดรู้ชื่อเพลงแล้วบ่
<chuckles>
ก็เลยว่าพา
เออมาลุ้นกันเนาะสาวน้ำยืน
พา
เรามาลุ้นกัน
พากันเปิดขึ้นมา มาได้ยิน
เออ
น้องแอ้มร้องก็เลย
อืม
คือเราก็เคย เคยไปถ่ายคลิปน้องเนาะ
อืม
ก็ถ่ายคลิปน้องทักทายกัน ก็คือเว้าง่ายง่ายคือรู้จักน้อง เพราะฉะนั้นก็เลยได้ยินเพลงใหม่น้อง เอ้ย คือจั่งเป็นตาฟัง
เป็นตาฮักน่ะเป็นตาฮักเออ
อ่าเอามาฝาก ก็เลยหยิบมาฝากมาต้อนพี่น้องซะเลย อั่น ผู้ใดรู้ชื่อเพลงแล้วบ่ <laughs> เราคือบ่ทันรู้อะนะ เราคือบ่ทันรู้เออ
ถาม ถามถาม อ่า ทีมงานของสิงห์สองฝั่งอยู่เดะ
เออ น้องตอบยัง
ก็ น้องตอบมาว่า น้องเอิ้นว่าคบ อ้ายเอิ้นว่าคุย
อืม
แต่ก็บ่ทันแน่ใจเดะอ้ายว่าซั้น <laughs>
อืม <laughs> ขนาดผู้ตามอยู่ตลอดเนาะ
ก็เลย
น้องผู้ถ่ายคลิปตามอยู่ตลอด
เออ
อา
ก็เลยว่าต้องมาลุ้นกันอีกเดะบัดตานี้
เออ
เออ
น้องเอิ้นว่า
ว่าเพลงใหม่
รัก อ้ายเอิ้นว่าคุยซั้นติ อิหยังนี่ล่ะที่เพิ่นร้องนั่นเนาะ
แม่น น้องเอิ้นว่าคบ
จ้ะ
อ้ายเอิ้นว่าคุย เออ
อิหยังก็บ่รู้ แต่ว่าชื่อจริงจริงนั้นบ่ทันรู้พี่น้อง แต่ได้ยินแล้วเห็นเป็นตารักดี
อืม ก็คือ
เลยอยากหยิบมาฝากมาต้อนพี่น้องนำ
ลักษณะว่าลักษณะที่ว่าการกระทำเดียวกันเนี่ย
อา
อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองคนเนี่ย
อา อา
เออ แต่ว่าอีกคนหนึ่ง อ่า เอิ้นแนวนี้ อืม อีกคนหนึ่งเอิ้นแนวนี้น่ะ เอ้า ตกลงนี่ <chuckles> มันคือหยัง
<laughs> เข้าใจผิดติ
เออ
<laughs> ว่าแม่น ว่าแม่นมารักติ จริงมาอิหยัง แค่มาคุยติ จั่งซี้บ่
<laughs> เออ มันคือหยังนั่นน่ะ
อ่าว่าแม่นมาคบติแม่นบ่เออ
เออ เออนั่นล่ะ
ว่าแม่นผู้บ่าวมาจีบ เขาก็ไวตั่วล่ะเนาะ
แม่นแม่น อืม
เขาก็ไวตั่วล่ะ ว่าแม่นผู้บ่าวมาจีบ ที่ไหนได้แค่ แค่คนคุย <laughs> แค่มาคุยนำติจั่งซี้เนาะ
อืม แค่คนคุย เออ แต่ว่าผู้สาวน่ะคิดไปแล้วล่ะ
ก็
โอ้
ก็ตารักเนาะน้องแอ้มก็
เออแม่น
โดนแล้วเราบ่ได้พ้อน้องนี่เพราะว่าบ่ได้มีงานอยู่ใกล้กันอิหยังจั่งซี้เนาะ
อืม
ก็สัก อ่า โดนเติบแล้วบ่ได้พ้อน้อง ก็เลยว่า เออ พอดีมาเห็นคลิปมื้อนี้ เห็น เห็นน้องจะมีเพลงใหม่ ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง เอามาเว้าสู่ฟังเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอ้มก็น่าจะใจจดใจจ่อ
รอลุ้น
รออยู่ว่า
หลังจากที่
จ้ะ
มีอัลบัม อ่า ไม่ใช่ บ่แม่นมีอัลบั้ม มีซิงเกิลเนาะ
มีซิงเกิลก่อนหน้านี้อ่า
ซิงเกิลแรกก็คือ
ก็คือคำสัญญาที่ชานุมานอ่า
เออ
ซิงเกิลต่อมาก็ห่อข้าวสาวบ้านนอก
ซิงเกิลที่สองเด้ พู้นน่ะ
อ่า ก็มีแบบเป็น คัฟเวอร์ มีเป็นอันนี้
อืม
ฝากต้อนมีงานอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้อง
แม่น
นี่คิวงานขนาดเดือนกุมภาเพิ่นคิวงานก็ยังหลายเดะ
อืมก็ถือว่าหลายอยู่
หลายอยู่มีแถวแถวบ้านเราแหน่บ่
แถวบ้านเราบ่
มีแถวแถวบ้านเราแหน่บ่
เอฟ ซี น้องแอ้มแถวอุบลเด้อ
มื้อใดว่าซั้น <laughs> แถวอุบลว่าซั้น เออเอาแถวนั้น
วันที่
อ่า
สิบ
วันที่ สิบกุมภาพันธ์บ่
อุ้ยงานวัดบ้านขุนคำ ขุมคำตัวนี้
อ๋อ วันที่สิบบ่
กุดข้าวปุ้นนี่ โอ้ งาน
สิบ กุมภาพันธ์ งานใหญ่ตัวนี้ซุปีเพิ่นมีซุปีเดะนี่
อืม แม่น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 
อยู่ที่
อืม นี่ วัดบ้านขุมคำนี่
อยู่ที่ อ๋อ จ้ะๆ
อืม
ก็คือใน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้
บัดตานี้ สิบเอ็ด ไปพู้นเลยเด้บัดตานี้
ไปไส
พนมทวนกาญจนบุรี <laughs> ปุ้ย
จ้ะ
ก็บ่ได้ยากเนาะนั่งเครื่องไปก็ไปไปลงอยู่พู้น
คือศิลปินศิลปินเดี่ยวงานก็นั่งเครื่องไปอยู่แล้วนะ
อืม
ก็สบายอยู่แล้วเนาะ
บัดตานี้สิบห้า ก็กลับมาอยู่หนองกี่
หนองกี่บุรีรัมย์อา
เอ่อสิบหกสระแก้ว
สระแก้ว
สิบเจ็ด พระประแดง
พระประแดง อาเขต
อืม สิบแปด
จ้ะ
ก็อยู่ที่พิษณุโลก
พู้นน่ะ <laughs> เป็นศิลปินเดี่ยวอ่า
<laughs> อืม
ศิลปินเดี่ยว แอม แอ้มชลธิชา
อืม
แกรมมี่โกลด์อืม
สิบเก้า กลับมาบ้านแพ้วสมุทรสาคร
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มาสารคามเลยบัดตานี้
อืม ค่ะ
ยี่สิบสอง อยู่มุกดาหาร โอ้ใกล้บ้านเจ้าของตัวนี้
ค่ะ
หน้าศรีนวลนี่
ค่ะ
บ้านส้มป่อยนี่
ค่ะ
อืม ใกล้ๆกับชนุมานบ่ไกลกันปานใดเนาะนะครับ วันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับ กลับไปพุ่นอีกเด้
ไปไส
ขายดีขนาดเลยสมุทรสาคร ยี่สิบห้า สมุทรสาคร ยี่สิบหก ยี่สิบหก สมุทรสาคร ยี่สิบเจ็ด สมุทรสาคร ยี่สิบแปด สมุทรสาคร เหมือนที่ <laughs> โอ้
ป๊าดเนาะ
ขายดีขนาดเลย
พี่น้องทางสมุทรสาครบ่แม่นคนอีสานไปอยู่พู้นเบิดแล้วบ่
อืม ห่วย
<laughs> คือมีแต่ คือมีแต่หมอลำลงไปในช่วงนี้
เวลาเราไปถ่ายคลิปก็ เราก็บ่ได้ใส่ภาษาภาค ภาค ภาคกลางแหล้ว ไปแถวนั้น
มีแต่เว้าแต่อีสานว่าซั้นเนาะจ้ะ
แม่น มีแต่คนบ้านเราอ้อยต้อยพี่น้อง
ค่ะ
นั่นล่ะเนาะนะครับ ก็พอดีเอาเพลงใหม่น้องแอ้มนะครับ
จ้ะ
มาให้ได้ลุ้นกันนะครับ
ค่ะ
งานเพลงเป็นตาฮักตาฮักคือคนนั่นล่ะ
คือ นิดเดียว <laughs> จักชื่อเพลงหยังก็ยังบ่ทันรู้เดะพี่น้อง
นะครับอืม นิดเดียว มัน
แต่บอก ฮะ เพลงใหม่แอ้ม
อืม
ชลธิชาแม่นบ่ จั่งซี้ ก็ตารักบ่ ขอคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ผู้ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องแอ้ม ชลธิชา หรือว่าเป็นไผก็แล้วแต่ล่ะเนาะ
อืม
ที่มาพ้อมาเห็นกัน ลองฟังเพลง อ่า น้องแอ้ม ชลธิชา
อืม
อ่า สาวน้อยตาฮักอีกคนหนึ่งจากอำนาจเจริญ ว่านี่เพลงใหม่เพิ่นเดะว่าซั้น กุมภานี้ กุมภานี้
เออเรา <laughs>
หั้นจักเพลงหยัง หั้นจักมื้อใด หั้นจักอิหยังบ่ทันรู้พี่น้องแต่กุมภาพันธ์นี้อ่า
เรา เราก็รอลุ้นเนาะ
จ้ะ
ชื่อเพลงหยัง
จ้ะ
รอเชียร์
จ้ะ
เออ รอเชียร์ก็คือกุมภานี้ กุมภานี้ คือเพิ่นว่า
<laughs> อ้าว จ้ะ เว้าสู่กันฟังพี่น้อง
<laughs>
คลิปนี้บ่มีหยังหลายเว้าส่ำนี้ล่ะ
เออ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม อยู่ดีมีแรง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ